สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องบ่าวเสียงลอยพาเลาะนะครับ มื้อนี้อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ทุ่งนาจ่าหรั่งครับ มื้อนี้ลงมะพร้าวน้ำหอมพี่น้อง หม่องคลองที่เคยขุดไว้นะครับ นี่ครับ ปลูกมะพร้าวเป็นไม้พี่เลี้ยงเนาะครับ ก็เลยเอามะพร้าวน้ำหอมมาลงครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วครับ ลงไว้ประมาณ 20 กว่าต้นนะครับ สามสี่แถวครับ ครับ ส่วนในสากับปลูกบัวครับพี่น้อง ตอนนี้ปลานิล ลูกปลานิลหลายครับปีนี้ <coughs> เพราะว่ามันออกจากแม่นั่นเองนะครับ แต่ว่ากะซื้อปลาทับทิมมาปล่อยนำแหน่จักหน่อยนะครับ ปลาทับทิม มีปลาคาร์ฟพร้อมครับ ปลาคาร์ฟมาปล่อยครับ อันนี้ต้นมะพร้าวปลูกใหม่นะครับ สิได้เอาฟางหรือเฟียงบ้านเฮานี่มาใส่อยู่ครับพี่น้องครับ ฮ้อนจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้ จังใดจะพามาเบิ่ง มาให้หัวอาหารปลานะครับ หลายครับพี่น้อง สุดยอดเลยปีนี้ นี่แหละครับ คลองไว้ เป็นคลองไส้ไก่นะครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวจะพามาให้อาหารปลาครับ จังไดแน่ ครับพี่น้อง ลูกปลาหลายครับปีนี้ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องกันครับพี่น้อง นี่แหละครับ